นี่เลย กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ จะทำข้าวเหนียวมะม่วง นึ่งแบบโบราณโบราณเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ยังไม่ได้กลับเลย เนี่ยอืม ใส่ข้าวเหนียวหน่อย สลัดนี้แบบโบราณเลยอ่าโอเคนะวางเลยแล้วก็นึ่งต่อไปจนกว่าจะสุกโอเคนะอ่า
อ่ะ
อันนี้ก็คือมะพร้าว มะพร้าวขูดมะพร้าวสดนะฮะพยายามหลีกเลี่ยงมะพร้าวกล่อง ใช้มะพร้าวสดจะอร่อยดี มะพร้าวหนึ่งกิโล แล้วก็ ข้าวเหนียวหนึ่งกิโล อันนี้น้ำอุ่น หนึ่งถ้วยตวง คั้นเอาคั้นเอาจากปกติพอ มือล้างเรียบร้อยแล้ว โอเค นี่ได้แล้วกะทิสด หนึ่งกิโลเราก็จะคั้นเฉพาะหัวกะทิได้ประมาณหนึ่งถ้วยตวงใหญ่ๆ แล้วก็ไปเอาน้ำตาลทรายผสมกับเกลือแล้วก็เอาไปเคี่ยวอีกที ตามไปดูกัน นี่ก็อีกขั้นตอนหนึ่ง ข้าวเหนียวเรา ต้อง นึ่งให้พอดีพอดีไม่อ่อนเกินไปไม่แข็งเกินไปนะฮะเนี่ยเป็นตัวตัวอย่างนี้เลยเป็นเม็ดๆเลย นี่อย่างนี้ เรานิ่มอ่อนนิ่มเกินไปแล้วเรามูนมันก็จะไม่ไม่ไม่นุ่ม มันจะเละ แต่ถ้าเราแข็งเกินไปมันก็จะกรุบเราต้องนึ่งให้พอดีพอดีชิมดูว่า นิ่มพอหรือยังลองชิมดูนะครับ อืม นิ่มพอแล้ว นิ่มพอปุ๊บได้ที่ปั๊บเราก็จะเอาข้าวเหนียวนะไปตากลมเอาไว้ก่อน นี่ฮะ หลังจากเรานึ่งข้าวเหนียวมาได้ที่กล้องมาส่องข้าวเหนียวหน่อย เราต้องเอาข้าวเหนียวมายาย ยายในอ่างฮะ สลัดเหนียวก่อน อืมมันจะได้ยายง่ายขึ้น แล้วก็มายาย นี่ฮะ วางไม่เจอ อุ้ยข้าวเหนียวมีพริกด้วย เก็บคลุกไปเลย เอายายข้าวเหนียวออกนะฮะ ยายข้าวเหนียวออก ให้ข้าวเหนียวมันเย็นก่อนเย็นสักระยะหนึ่ง พอยายเสร็จแล้ว ตากลมไว้หน่อยให้มันอุ่น เดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทิกันว่าจะทำยังไงบ้างโอเค
อ่ะ
อ่า หลังจากนั้นเราก็มาตั้งเตานะฮะตั้งกระทะในเตา อืม ลดไฟหน่อยไฟแรงมาก ใช้ความร้อนโดยประมาณใส่หัวกะทิลงไป นี่ ดูที่ ใส่หัวกะทิลงไปนะฮะ เร่งไฟกลางหน่อยนึง อันนี้หางกะทิพอแล้ว อันนี้น้ำตาลทราย นี่ใช้น้ำตาลทรายแดงนะฮะ อันนี้น้ำหนักครึ่งกิโล ใช้น้ำตาลทรายครึ่งกิโลกะทิหนึ่งโลข้าวเหนียวหนึ่งโลน้ำตาลทรายครึ่งกิโล ไม่หวานมากแล้วก็ไม่หวานน้อยฮะจริงๆใช้แค่สี่ขีด ใส่ไป เหลือไว้หน่อยนึงเอาสี่ขีดพอ อะไรวะเนี่ย ตายหาเลยบิ๊ก แล้วเราก็คน คนให้น้ำตาลมันเข้ากัน น้ำตาลกับกะทิมันจะเข้ากันดี เราใช้เกลือปรุงรสทิพย์ อันนี้ใส่นิดเดียวพอนะฮะให้ออกหวานๆเค็มๆมันๆสามรส ประมาณนี้นะ ใส่เข้าไป แล้วก็คนเคี่ยว เคี่ยวกะทิน้ำตาลเกลือให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะเอากะทิน้ำตาลเกลือนะไปใส่กับข้าวเหนียวที่เราตากหรือผึ่งลมเอาไว้ เพื่อทำข้าวเหนียวมูนอีกครั้งหนึ่งโอเคนะ อ่า หลังจากเราเคี่ยวไปสักประมาณสิบนาทีกล้องมาดูหน่อยน้ำกะทิจะเป็นแบบนี้เลยนี่ นี่คือน้ำตาลทรายแดง กะทิมะพร้าวหัวกะทิหนึ่งกิโล แล้วก็เกลือปรุงรสทิพย์ประมาณหนึ่งช้อนชาอย่าใส่เยอะนะฮะแต่เค็ม เราก็เสร็จเราต้องลองชิมดูนะฮะว่ามันออกรสชาติแบบไหน จำไว้เสมอนะฮะว่ามันต้องออกสามรสหวานมันเค็มนิดๆแต่อย่าเค็มเยอะอย่าหวานเยอะ อืม ออกสามรสเข้มๆพอเราไปมูนข้าวเหนียวปุ๊บข้าวเหนียวกับกะทิมันเข้ากันปุ๊บความหวานกับความมันความเข้มจะลดลงเพราะฉะนั้นเราต้องให้น้ำมันเข้มข้นนิดนึงแต่อย่าจัดมาก จัดรู้สึกว่ามันเข้มข้นโอเคนะโอเค หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำกะทิ มันร้อนในเตาเสร็จแล้วฮะเราเอาน้ำกะทิที่เราเคี่ยวไว้ มา พักไว้สักพักหนึ่งประมาณห้านาทีฮะให้ความร้อนของกะทิมันลด ความร้อนลงนิดนึง เพื่อมันจะได้ไป balance กับข้าวเหนียวที่มันกำลังอุ่นๆอยู่ถ้าร้อนมากเนี่ยข้าวเหนียวจะช็อตมันจะทำให้ข้าวเหนียวนี่แข็งตัว เพราะฉะนั้นต้องพักไว้สักห้านาทีนะครับ หนึ่งสองสามโอเค หลังจากเรา พักน้ำกะทิไว้ห้านาทีเราก็มาคนน้ำกะทินะครับอืมคน แล้วก็เอามาราดกับข้าวเหนียวที่เรามูนไว้นะตักลงไว้ไม่ให้ข้าวเหนียวแห้ง ไม่ให้ข้าวเหนียวด้านนะใช้น้ำกะทิสดราดแบบนี้เลยนี่ ราดลงไปเลยครับ ราดให้หมดเลยนะฮะ ข้าวเหนียวหนึ่งโลกะทิหนึ่งโลน้ำตาลทรายสี่ขีดนะครับ เกลือหนึ่งช้อนชาประมาณถ้าไม่เค็มใส่ได้อีกนะฮะ ผงชูรสรสดีไม่ต้องนะขนมหวาน หลังจากทำเสร็จแล้ว เราก็มาคลุกให้มันเข้ากันนะฮะ บางคนก็ขี้เกียจทำในกระทะเลย คนขยันก็ทำข้างนอกเลย คลุกให้มันเข้ากัน ผมก็ไม่ทำมาเป็นสิบปีนะครับ กลัววิชาจะสูญหาย แต่ก่อนก็เป็นคนทำกับข้าวขายอย่างนี้แหละ เดี๋ยวนี้มาทำร้านซักผ้า อายุอานามก็เยอะขึ้นแล้ว กลัววิชามันจะตายตามตัวผมไป แต่ผมตายเผาทิ้งวิชาก็เผาทิ้งไปด้วย ผมก็เลยถือวิสาสะ เอามาลองทำดูให้เพื่อนๆได้ดูเผื่อจะมีความคิดมีความคิดว่าจะทำกิน หรือว่าทำยังไงก็แปรรูปไปนะฮะ เพื่อเป็นอนาคตเป็นอาชีพของเราอีกทีหนึ่ง หลังจากเราคลุกไปเสร็จแล้วเราก็พักไว้อย่างเงี้ยหรือว่าหาฝามาปิด สิบนาทีเพื่อให้ข้าวเหนียวมันดูดน้ำมันดูดกะทิมะพร้าวน้ำตาลแล้วก็เกลือเข้าไปไปในเม็ดข้าวเหนียวอะแล้วข้าวเหนียวจะอมนิ่มสวย จากนั้นก็จะ กลมนุ่มอร่อยโอเคครับ ห้านาทีผ่านไป ข้าวเหนียวจะอยู่ในลักษณะนี้นะฮะ เริ่มเป็นมันแล้วเริ่มกอดตัวแล้ว อ่า เวลาผ่านไปห้านาทีของการ หมัก ข้าวเหนียวกับ น้ำกะทิ เราก็ลองชิมดูดิว่าหวานไปไหมเค็มไปไหมหรือว่า มันไม่หวานไม่มันไม่เค็มจะได้แก้ตัวทัน จะได้ ปรุงน้ำมาใส่ได้อีกรอบนึงอ่ะเขาบอกว่ากินตอนห้านาทีเนี่ยข้าวเหนียวอร่อยที่สุดนะ ยังไม่แข็งไปยังไม่นิ่มไป อืม ใช้ได้หวานกำลังดีมันกำลังดีเค็มกำลังดีกลมกล่อมเลยครับโอเคครับ กินได้บ่ ตากล้องถามกินได้บ่ นี่ฮะ มะม่วงน้ำดอกไม้สูตรเด็ด มีสาวๆส่งมาให้ จากเอ่ออำเภอบึงสามพัน จังหวัด เพชรบูรณ์นี่เลยฮะซื้อมาจากข้างทางเมื่อวานโลห้าสิบบาทเห็นว่าหวานดีเลยซื้อเพิ่มเป็นสี่โล เหลือเท่านี้กินไปหมดแล้ว นี่ฮะหน้าตาข้าวเหนียวมูน อ่าตากล้องแจกมาใกล้ๆหน่อย นี่เห็นไหม ข้าวเหนียวมูนมะม่วงน้ำดอกไม้ สูตรตาชายซักอบรีด กลัวสูตรมันจะหายไปก็เลยเอามาทำ แล้วก็เผยแพร่สูตรออกไป กินได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่อร่อยสำหรับผม พี่น้องก็เอาไปปรับปรุงเอานิดนึงแต่สูตรเนี้ยชัวร์ ข้าวเหนียวหนึ่งกิโล มะพร้าวสดหนึ่งกิโล น้ำตาลทรายสี่ขีดขาวก็ได้แดงก็ได้ เกลือหนึ่งช้อนชาฮะหนึ่งช้อนชานะครับไม่ใช่หนึ่งช้อนโต๊ะนะ โอเคครับ วันนี้รายการเกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดาขอจบไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ